Happy Happy Halloween วันนี้นะคะ เราจะไปทำกิจกรรมค่ะ กิจกรรมฮาโลวีนปีนี้นะคะ ก็จะแจกรถนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บ candy กันค่ะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ เริ่มกันเลยค่ะ เราก็ไปกดอันนี้ก่อนเลยค่ะ อ่ะแวะนั่งพักสักนิดนึง อ่ะแวะอีก นี่นะคะ candy เราเลือกแบบ easy ก่อนนะ เอาง่ายๆก่อน โอเค กดเลย อ่าฮะ ต่อไปเราก็จะไปเริ่มเก็บกันเลยนะคะ อยู่ข้างๆป้ายเลยนะคะหนึ่งอันข้างๆโรงพักอีกหนึ่งอันเป็นสองอันแล้วนะคะ ต่อไป หน้าลานน้ำพุเลยสาม ลานน้ำพุสี่ หัวมุมนี้อีกอันหนึ่งห้า บนต้นไม้อึ๊บหก ข้างข้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ อีกหนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ข้างๆอีกหนึ่งอัน ตรงโต๊ะมานั่ง หาง่ายจังอยู่ตรงไหนอีก กระโดดอุ้ยแนะนำผู้มีอีกหนึ่งอันค่ะ เก็บเลย วิ่ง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 หน้าโรงพักอีกหนึ่งอันค่ะ เย้ ได้แล้ว ปลดล็อกแบบง่ายนะคะนี้ได้รถคันแรกมาแล้วค่ะ เย้เย้เย้